ตั้งไว้
อันแขนศอกไปถือขอกอันนี้มันซ้ำกับมันหมดตอดตัวนี้ตวดแบบนี้พะนะพะนะพะนะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้คุณแม่สุภาพก็มาแต่บ้านแพง เอาเราไม่เอาน้องนีน่ามาด้วยเขายังไม่เลิกเรียนใช่ไหม
ยังไม่เลิกเรียน
ตอนนี้อยาก ว่าท่านได้กินข้าวสวยพี่น้องข้าวสวยข้าวแลง ก็เลยสิมากินเย็นตาโฟพะนะ เย็นตาโฟร้านเก่าหม่องเก่านี่แหละค่ะ แซ่บๆยั่วๆนัวๆ มากับป้าหน่อยลุงตู่
สวัสดีค่ะ มาได้ค่ะเด้อ
ผู้ใดอยากมาได้จ้ะ
ต้มยำ
อันนี้เย็นตาโฟทะเลพันนะ แซ่บๆยั่วๆนัวๆ กินแล้วก็จังสิไปแวะโลตัสจักนิดนึง โอ้ยไปหลายหมองมื้อนี้พี่น้องหลายบอนปวดหัว
แต่บ้านจะเที่ยว
มื้อแลงก็สิบ่ได้ไปตลาดนัดสิเฮา ตลาดนัดซื้อผักซื้อหญ้ามาใส่ตู้อาหารการกิน ค่ะไปย่างตลาดนัดบ้านแพงล่ะจ้ะบ้านอันนี้หมู่บ้านกกแพง อาจสิไปแวะตลาดนัดบ้านแพง
บ้านดูมเบิ่งเด็กน้อยเฮ็ดนะ
ค่ะ แวะตลาดนัดไปตลาดนัดแล้วไปเบิ่งโดมเดี๋ยว เขาทำงานเหรอ อ๋อ ค่ะ
เบิ่งเด็กน้อยเก็บจอ
โอ้บ่าวตุ๋ยบ่มากค่ะพี่น้องบ่าวตุ๋ย บ่าวตุ๋ยกำลัง
กินกับไม่เริ่มเจ้าจี
ค่ะ ยายแหลมมาแล้วยายจืนก็มาน้ำก้น มาแล้วมาแล้ว
นี่อะไร
ยกมาทางนี้ เอา พะนะ มาปาก แม่จืนแม่จืน .com มาแล้ว
แม่ใหญ่จืน
ต่อไปก็จะเป็นแม่ใหญ่จืนเพชรบ้านแพง
เขาใส่เพชรบ้านแพงเลยเดี๋ยวนี้ ไปว่าหันนั่นผมว่าหันนี้แต่กินผ้ากันนั่นนั่งก็ไปในแหลมนั่น
บ้า
อันนี้คู่นี้ได้กันแล้ว
ออกไปเอาอันออกไปเอา
ได้แล้ว
เอาไปออกคลิปเอาไปเอาคลิปน้ำลายจากสองคลิปสามคลิป
ไปเอาคลิปหันเบิดละ ต้องมีแหลมถ้าพ่อใหญ่อันนี้จืนอยู่หันกัน
หลังจาก
บ้านแล้วที่ไหน คือเห็นทายแต่บ้านพี่แหลมดูแต่
บ้านเราอยู่บ้านหันละอยู่หันละ
เราเดี๋ยวนี้เราอยู่โดมแล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่น้ำนุ่มโจแล้วเขาไปอยู่ใน
อยู่โดม
ไปอยู่ตอนไปไทยตอนไปไทยอยู่เฮียนเล่าเหมือนเราอยู่บ้าน
โอ้เราอยู่ข้างบ้านพักหมู่เก้าน่ะ
แยกกันเลยสิ
บ้านแพงน่ะ
ที่แรกเราเซา บัดนี้เราเลย
อันนี้เส้นมีอันนั้นติ
บัดนี้อัน
ก๋วยเตี๋ยว
นุ่มโจเฮ็ดบ้านแล้วก็เลยให้เราไปอยู่หันละ ให้เราห้องนึง
มีภาพสั่งหยัง
ฮะ
มีภาพสั่งหยังสั่งเย็นตาโฟบ่
ก็นี่ดิ ก็นี่ดิเย็นตาโฟไหม
ข่อยคือบ่ได้เย็นตาโฟข่อยคือได้ก๋วยเตี๋ยว
เอากระตามเจ้าแล้วเจ้าสั่งหยังสั่น
เจ้าสร้างต้มยำ
เออเจ้าสั่งต้มยำแหม
ต้มยำโฟเออโฟต้มยำเออ
อันนี้มันหมูบ่นี่ ทำไมถึงเอาหมูให้แม่ล่ะแม่ไม่ชอบหมูแม่กินไม่เป็นนะ
เราบ่กินหมูเรากิน
แม่กินไม่เป็นทีหลังอย่าเอาหมูใส่ให้แม่เด้อ
เขาไม่แกไม่กินหมูเอาแต่ทะเลเห็นไหม
เอาแต่ทะเล ทะเลลูกชิ้นไม่เอาหมูค่ะกินไม่ได้กินหมูไม่เป็น
แม่ไม่กินหมู
ข่อยบ่กินหมูกินงัว
นั่นแม่นอยู่หันอยู่ตรงซ้อนกับแม่นนั่นเออนั่น
ใช่เนื้อหมูนะเนี่ยเอา
มีแต่หมูนั่น
โอ้ยจ่ายแล้ว
จะบ่ได้สั่งหมูโฟทะเลบ่
เอากับทะเลปันไดสั่น
ไปฟังโฟย่ำข่อยยังเลย
เอาคือปิดเนาะมัน ได้4 นาทีนี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินนั่นเย็นตาโฟอร่อยอร่อยเด้อจ้า แซ่บๆยั่วๆนัวๆมาแต่บ้านแพงพุ่นละตีรถมากินโดยตรงเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้ อย่ากินเปล่าหลายมันฮ้อน มาเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อย โอ้ แซ่บๆยั่วๆ เดี๋ยวกลับไปนี่เราก็ไปแวะเขาเดี๋ยวไปแวะตลาด
ตลาดซื้อเขา
อืม
ไปซื้อหมู ซื้อหมูซื้อหมาซื้อแมวอยู่
ไปตลาดพุ่นละมันจังได้มีผักหลายผักเอาไปหามันมันติ
นี่หน่อย เอาไปหาที่ไหนมันมาบ่แกบ่ทันได้ออกมาอยู่บ่มีค่ารถว่าซั่นเอานำแม่ว่าซั่นโอ้ยแต่กูก็สิตายเพราะแห้งแล้วแม่มึงเอ้ย
อ้าว โพดแล้วโพด อืม
เอาไว้ซั่นเนาะจังว่ากันข่อยก็ว่าจังซี่แหล้วมื้อเช้านี่
เอ้ย
ว่าเขาว่าสิยืมเงินเจ้าแม่ๆค่ารถโอ้ย
เอาละตัวนี้
ตัวนั้นมันมาสร้างแต่ความลำบากให้เฮาอยู่นำแม่มันแท้ๆตัวอีหันมีแต่พี่แต่น้องมันตัว
อืม
คอยเป็นไผซั่น นี่หยังโอ๊ย
อืม เอาลุงตู่ไม่กินเหรอ
กูบ่กิน มึงไม่กินเหรอ
ไม่กินเหรอ
ไม่กินเหรอเย็นตาโฟ ไม่อยาก อืม
โอ้ย เขาสิไปเปลี่ยนหลังคาหัวเลยบ่ได้ไป
จักใส่บ่ล่ะ มื้ออื่นยังไป จักใส่บ่ล่ะซื้อให้นี่น่ะ
ฮะ
จักใส่บ่ซั่นเด้
เขาสิไปแวะรถแต่ข้าวแม่นบ่
ไป ซื้อให้มันอยู่หั่นเนาะ เราซื้ออยู่หั่นเนาะ
ซื้อกางเกงใน ซื้อกางเกงในให้หลานบ่
นี่น่ะ
แต่ละตัวเนาะ
ซื้อมาโลดได้ตัวทราบมัน แต่เบิ่งมันเห็นมันแรกมันสิดีใจเบิ่ง สามตัวร้อยมันก็เข้าไป สามตัวร้อยสองตัวสอง หกตัว200หกตัวก็ใส่เป็นอาทิตย์เลยล่ะ
ไปเช้าไปเอารถน้ำน้ำจัว รถน้องกาแฟ
น้องกาแฟ เนื้อขาว
ต่อไปก็สิเป็นน้องตะเดือด
เอาไปใส่อีหยังบัดนี้
จัก
ใส่กาแฟส่งเด็ก
กาแฟตักสุกกาแฟ
อืม หลายๆจังหวัด โอ้เขาหาเขามีอันร้านเนาะร้านจำหน่ายเขาก็ต้องไปส่งอยู่แล้ว
ใช่
อืม ร้านจำหน่ายเอาไปส่ง
โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องขายดีถล่มทลาย
อืม
กาแฟสะเดือด
เบิดแล้ว
ตอนนี้ก็ล็อตเก่าเบิดแล้วยังแต่ล็อตใหม่ใหม่
อืม
ล็อตใหม่มาอีก
เขามาส่งมื้อนี้บ่ว่ามันถึง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผู้สั่งก็สั่งเรื่อยๆผู้มัว เป็นตัวแทน ตัวแทนก็เอาไปเรื่อยๆ ไปจำหน่าย อากาศร้อนแล้ว
อ้าวคอมเมนต์เนี่ย เห็นว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์
ไม่ได้ไลฟ์สด
อืม
พี่น้องบ่ได้อยากมาเด้อ เย็นตาโฟ อร่อย น้ำหมูรุ่นน้ำเห็ดก๋วยเตี๋ยวมาละกินบ่
อืม ไก่เนี่ย ไก่ตัวนึงก็ได้บักหลาย
หาแต่ก่อนซื้อมาจาก 1,000 2,000
ไก่ตัวนึงก็ได้บักหลาย
ใช่
ต้มมาฉีกฉีกเนื้อออกนะ
2,000 ก็กินบ่เบิด เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มื้อแลงจักสิได้หยังกินไปหาเมนูกัน ผักขี้เหล็กไปแกงบ่วะ
หาเห็ดก่อน
กินแต่ไก่แล้วก็เบื่อเนาะ
อืม
ผักขี้เหล็กไปแกงใส่ผักขาบ่
อืม
หลังจากกินอันนี้แล้วเราก็ ไปตลาดเลย ไปแวะโลตัสจักหน่อยนี่ พอดีก็มีร้านเนี่ยก่อน
มันสิ4 โมงแล้วเนาะ15 นาที 4 โมง
ครับ อาหารกะจีอย่างเก่านี่แหละยังสิกินอยู่ เนาะพี่น้อง เอาซ้ำนี่เนาะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนกินแล้วแล้วมื้อ แม่สุภาพก็สิเมื่อ ไปแวะโลตัสแป๊บหนึ่ง เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องค่ะ เบิ่งแล้วอย่าอยู่ซื่อๆให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูด ให้คุณแม่สุภาพนำ
มีฮอดกระดิ่ง
กดมากะโลงพร้อม มากะโลง เอา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนพะนะ